คำตอบของสุขภาพดีกับวิตามินอีที่มอบสิ่งดีๆสุขภาพดีผิวพรรณดีให้คุณวันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะดรวริศราดาวันนะคะหมอปอสำหรับวันนี้นะคะก็ประเด็น ด่วนที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีด้วยก็คือวิตามิน E เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะสำหรับเรื่องราวของวิตามิน E และสิ่งดีๆในวันนี้ที่จะนำเสนอนะคะก็อยากบอกไว้นะคะว่าในบรรดาพืชผักผลไม้ใกล้ตัวเรานะคะมีวิตามิน E อยู่ด้วยนะคะเหมือนในที่เห็นในภาพนี้นะคะเราก็เลือกมาบริโภคได้เลยนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าวิตามิน E มีสาระอย่างไรบ้างนะคะวิตามิน E เป็นหนึ่งในวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีเป็นวิตามินที่จำเป็นสำหรับร่างกายนะคะทนต่อความร้อนและกรดแต่ไม่ทนต่อด่างออกซิเจนและแสงอัลตราไวโอเลตประโยชน์ของวิตามิน E ก็คือป้องกันการแตกของเม็ดเลือดป้องกันการอุดตันของเม็ดเลือดนะคะแล้วก็หลอดเลือดต่อต้านสารอนุมูลอิสระและป้องกันการอักเสบนี่เป็นประเด็นเด่นของประโยชน์ของวิตามิน E แต่ว่ายังมีย่อยมากกว่านั้นอีกถึง สิบแปด ประการนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันรูปแบบของวิตามินนะคะก็อาจจะมีหลากหลายมีทั้งยาน้ำแคปซูลชนิดนิ่มอาหารทางการแพทย์นมทางการแพทย์วิตามินรวมซึ่งอาจจะมีวิตามิน E อยู่ด้วยครีมทาผิวโลชั่นบำรุงผิวและอื่นๆนอกจากนั้นนะคะวิตามินที่ปลอดภัยแล้วก็บริโภคได้หาง่ายใน ใดรั้วหรือใกล้ครัวบ้านเรานะคะก็คือจากธรรมชาติผักและผลไม้ที่อยู่ในครัวเรานี่แหละนะคะ ก็จะมีประโยชน์ถ้าเรามาทำอาหารนะคะประกอบอาหารทานกันนะคะ สิบแปด ประโยชน์ของคุณ ของ วิตามิน E นะคะของคุณวิตามิน E นี่แหละนะคะ คุณวิตามิน E เนี่ยช่วยชะลอความเสื่อมสภาพของเซลล์นะคะบรรเทารอยสิวแล้วก็ลดการเกิดสิวได้นะคะรวมถึงวิตามิน E ยังช่วยให้เซลล์ในร่างกายไม่เสื่อมสภาพไปง่ายๆชะลอวัยนะคะผิวใสแล้วก็แก่ช้าลงนะคะข้อสองนะคะวิตามิน E เนี่ยช่วยป้องกันภาวะแท้งของหญิงตั้งครรภ์ได้นะคะข้อสามวิตามิน E ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะโดยผู้ผู้ที่จะรับประทานเพื่อป้องกันเนี่ยก็ หนึ่งพันสามร้อย ยูนิตต่อวันนะคะต่อเนื่องเป็นเวลาสองปีก็จะชะลอความเสื่อมของสมองได้แล้วก็ป้องกันเส้นเลือดอุดตันในสมองได้ด้วยนะคะ ข้อสี่วิตามิน E เนี่ยช่วยบรรเทาอาการตะคริวเหน็บชาหรือตึงขานะคะจากการทำงานหนักมาทั้งวันได้นะคะทำให้หายเร็วขึ้น ข้อห้าวิตามินเนี่ยก็คือ ช่วยยับยั้งนะคะการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งเต้านมนะคะแล้วก็ยังช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดชันของคอเลสเตอรอลชนิดตัวไม่ดีได้อีกด้วยนะคะวิตามิน E จะทำงานร่วมกันกับวิตามิน A เพื่อป้องกันปอดจากมลพิษนะคะแล้วก็สารเคมีต่างๆที่จะเข้าสู่ปอดนะคะ ประโยชน์ข้อที่เจ็ดนะคะ วิตามิน E ป้องกันแผลไม่ให้นูนหนา แล้วก็รักษาแผลที่เกิดจากสิว ร่องรอยต่างๆของแผลทำให้ผิวพรรณสดใส แล้วก็ยังช่วยสมานแผลจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ด้วย ทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ วิตามิน E เนี่ยช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายทนทาน แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ วิตามิน E ข้อที่เก้านะคะ ที่มีประโยชน์มากก็คือช่วยลดความดันโลหิต เพราะว่ามีสรรพคุณช่วยขยายเส้นเลือดนั่นเองนะคะ ข้อที่สิบนะคะ ประโยชน์ของวิตามิน E คือช่วยทำให้ไขกระดูกเนี่ยสร้างเลือดได้ดีนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือช่วยบำรุงตับ ส่วนข้อที่สิบสองนะคะ ก็คือช่วยในการสร้างระบบสืบพันธุ์ เซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อให้ทำงานได้ตามปกติ ข้อที่สิบสาม ก็คือช่วยควบคุมการทำงานของเอนไซม์ต่างๆในร่างกายนะคะ ทำให้เกิดการเผาผลาญและอัตราการเมตาบอลิซึมในร่างกายทำงานดีขึ้น ข้อที่สิบสี่นะคะ ช่วยต้านการแข็งตัวของเลือดและป้องกันและก็สลายลิ่มเลือดทำให้อัตราการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือสโตรก อัมพฤกษ์อัมพาตและโรคหัวใจเนี่ยลดลงได้นะคะ ส่วนประโยชน์ข้อที่สิบห้านะคะ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพให้ต่อสู้กับโรคนะคะ แล้วก็ให้เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสมบูรณ์แข็งแรงขึ้น ข้อที่สิบหก ลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก ข้อที่สิบเจ็ด เร่งให้แผลไฟไหม้ต่างๆเนี่ยหายเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่สิบแปด ทำงานคล้ายยาขับปัสสาวะ ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ นี่คือ สิบแปด ประการประโยชน์ของวิตามิน E ค่ะ เรามาดูนะคะ อาการของคนที่ขาดวิตามิน E ถ้าขาดวิตามิน E เนี่ยเราจะรู้สึกง่ายๆจากการสัมผัสหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการรับรู้นะคะ ส่วนเร็วก็คือเราจะรู้สึกมึนชานะคะ แล้วก็ถ้าขาดวิตามิน E ไปนานๆจะมีความผิดปกติของระบบประสาท ระบบเลือด ระบบสืบพันธุ์ ซึ่งจะมีอาการต่างๆตามมาได้นะคะ และถ้าได้รับวิตามิน E มากเกินไปล่ะ ผลข้างเคียงที่ได้รับวิตามิน E มากเกินกว่า แปดร้อย ยูนิตเนี่ย ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียอ่อนเพลียแล้วก็มึนงงได้นะคะ นี่คือการรับวิตามิน E มากเกินไปนั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าอาหารที่อยู่ใกล้ๆตัวเราบางอย่างอาจจะหายากนิดนึงต้องไปหาในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่าปริมาณวิตามิน E ที่เปรียบเทียบไว้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ทำให้ท่านวางแผนแล้วก็วิเคราะห์การประกอบอาหารมากขึ้นนะคะ วิตามิน E อยู่ในอัลมอนด์หนึ่งออนซ์เนี่ยประมาณ เจ็ด มิลลิกรัม วิตามินที่อยู่ในบรอกโคลีนะคะ ก็จะมีวิตามิน E นะคะ สี่หัวเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัมนะคะ ถ้าน้ำมันคาโนล่า หนึ่งช้อนโต๊ะจะมีวิตามิน E อยู่ สองจุดห้า มิลลิกรัม นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มกลุ่มของถั่วเฮเซลนัทนะคะ หนึ่งออนซ์เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่ มิลลิกรัมนะคะ กีวีเนี่ยก็จะประมาณทั้งวิตามิน E ก็สูงแล้วนะคะ วิตามิน C ก็สูงอีก อาจจะมีแคลเซียม มีโพแทสเซียม แล้วก็แมกนีเซียมเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะคะ มะม่วงเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมนะคะ เนยถั่ว สองช้อนโต๊ะ ก็จะมีวิตามิน E ประมาณ สาม มิลลิกรัม ผักโขม หนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีวิตามิน E ประมาณ สี่ มิลลิกรัมนะคะ เมล็ดทานตะวัน หนึ่ง ออนซ์มีวิตามิน E อยู่ประมาณ สี่ มิลลิกรัม มะเขือเทศหั่นมะเขือเทศประมาณ หนึ่ง ถ้วยก็จะมีวิตามิน E ประมาณ หนึ่ง มิลลิกรัมนะคะ ก็จากตัวอย่างอาหารที่ให้ดูทั้ง สิบ อย่างเนี่ยนะคะ ผักโขมเนี่ยก็จะมีวิตามิน E ค่อนข้างเยอะ นะคะ แล้วก็ถั่วอัลมอนด์นะคะ ถั่วชนิดเปลือกแข็งนะคะ ถั่วนัตต่างๆนะคะ เฮเซลนัทนะคะ ก็จะมีวิตามิน E อยู่ค่อนข้างเยอะ นะคะ เราก็ เลือกรับประทานหยิบมานะคะได้นะคะ หยิบมาประกอบอาหารได้นะคะ คราวนี้มาดูความต้องการของคนเราจริงๆแล้วแค่ สิบ ยูนิตเองนะคะ หากเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีรับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ สิบ ยูนิตก็เพียงพอละนะคะ ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการขาดวิตามิน E นะคะ แล้วก็บางรายเนี่ยต้องการวิตามิน E มากกว่าคนปกตินะคะ เดี๋ยวจะอธิบายต่อให้ทราบในช่วงหลังนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการดูดซึมวิตามิน E นั่นเองนะคะ ที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะคะว่ารับประทานแค่วันละ แปดถึงสิบ ยูนิตก็พอนะคะ ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของขนาดที่รับประทานเนี่ยจะถูกขับออกทางอุจจาระ ก็คือขับถ่ายออกทุกวันนั่นเองนะคะ อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของซีลีเนียม ยี่สิบห้า นะคะ ไมโครกรัม แล้วก็ต่อวิตามิน E สองร้อย ยูนิตเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของวิตามิน E ได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ายูนิตที่ระบุไว้ในฉลากอาหารเสริมของวิตามิน E เนี่ยเป็นค่าอัลฟาโทโคฟีรอลนะคะ ส่วนโทโคฟีรอลตัวอื่นและโทโคไทอีนอลนั้นอาจจะมีค่าเป็นศูนย์ยูนิตได้นะคะ ปริมาณยูนิตบนสลากอาหารเสริมไม่ได้ระบุว่าวิตามิน E นั้นเป็นเพียงอัลฟาโทโคฟีนอลเพียงตัวเดียว แต่มีโทโคฟีนอลตัวอื่นและโทโคฟีนอลอีนอลรวมอยู่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามิน E ที่วางจำหน่ายทั้งชนิดน้ำมันแคปซูลนะคะ แบบเม็ดละลายน้ำได้นะคะ แบบอาหารเสริมที่สกัดอัลฟาโทโคฟีนอลจากธรรมชาติ แล้วก็มีประสิทธิภาพเป็นสองเท่าของแบบสังเคราะห์ วิตามิน E ให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะมีขนาดตั้งแต่ ร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ยูนิต นะคะ ผู้ที่ไม่ชอบรับประทานแบบน้ำมัน หรือผู้ที่มีปัญหาผิวที่เกิดจากความมัน แนะนำให้รับประทานแบบเม็ดละลายน้ำได้นะคะ ก็ ผู้ที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปด้วยนะคะ ก็คือกลุ่มที่จะเข้าสู่วัยทองนั่นเอง ขณะที่รับประทานประมาณ สองร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ยูนิตต่อวัน ผลเสียของการรับประทานเกินขนาดเนี่ยยังไม่มีนะคะ เพราะว่า ร่างกายเนี่ยมีการขับออกอยู่แล้วโดยปกตินะคะคุณจะได้รับวิตามินอีแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ หากคุณรับประทานอาหารที่มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนสูงร่างกายก็จะต้องการวิตามินอีนะคะมากขึ้นวิตามินอีในปริมาณที่สูงจะเสริมศักยภาพของยาต้านการแข็งตัวของเลือดเสริมนะคะและลดการดูดซึมของวิตามินเคนะคะซึ่งจะเป็นวิตามินที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวดังนั้นหากคุณจะต้องเข้ารับการผ่าตัดควรหยุดรับประทานวิตามินอีอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนและหลังการผ่าตัดนะคะเพราะว่าร่างกายจำเป็นต้องใช้วิตามินเคเพื่อการแข็งตัวของเลือดแต่ถ้าคุณไปทานวิตามินอีเข้าไปนะคะศักยภาพของการแข็งตัวของเลือดจะลดลงซึ่งเป็นอันตรายกับร่างกายของคุณเองนั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะรู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมวิตามินอีจากอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาติได้มากกว่าเป็นสองเท่านะคะกว่าแบบสังเคราะห์ แสดงว่าจากธรรมชาติเนี่ยร่างกายเราจะดูดซึมได้เร็วกว่าแล้วมีประโยชน์มากกว่าแบบสังเคราะห์นะคะเราต้องเผื่อไว้ด้วยแบบสังเคราะห์เนี่ยเราจะมีการ เขาเรียกว่าขับออกนะคะมากกว่าธรรมชาตินั่นเองนะคะ โดยดูสลากนะคะจะพบว่าวิตามิน E จากธรรมชาติจะระบุเป็นเดลต้าอัลฟาโทโคฟีรอลนะคะส่วนแบบสังเคราะห์จะเขียนเป็นเดลนะคะอัลฟาโทโคฟีนอลนะคะซึ่ง นะคะ หลักการของกลุ่มนี้ ก็คือการรับประทานไทโคเอ่อโทโคไทอีนอลนั้นนะคะจะมีความจำเป็นในการรับประทานร่วมกับอาหารที่มีไขมันหรือน้ำมันอยู่ด้วยนะคะการรับประทานอัลฟาโทโคฟีนอลในปริมาณมากเนี่ยจะทำให้ระดับของแกมมาโทโคฟีนอลในเลือดลดลง ซึ่งแกมมาโทโคฟีนอลเนี่ยมีความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบอนุมูลอิสระที่มีไนโตรเจนจะสัมพันธ์กับโรคต่างๆนะคะเช่นโรคมะเร็งโรคอัลไซเมอร์คือความจำเสื่อมโรคหัวใจถ้าคุณรับประทานกลุ่มอัลฟาโทโคฟีรอลนะคะ จะทำให้ระดับอัลฟาและแกมมาโทโคฟีรอลในเลือดเพิ่มมากขึ้นสูงไปด้วยนะคะ แกมมาโทโคฟีรอลมีประสิทธิภาพสูงในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะคราวนี้ก็มาดูที่ธาตุเหล็กเป็นอนินทรีย์ที่สามารถละลายวิตามิน E ได้นะคะจึงไม่ควรรับประทานร่วมกันหากจะรับประทานอาหารเสริมที่มีธาตุเหล็กหรือเฟอรัสซัลเฟตสูงนะคะก็คือควรรับประทานก่อนที่จะทานวิตามิน E อย่างน้อยก่อนหรือหลังแปดชั่วโมงให้ห่างกันแปดชั่วโมงนั่นเองนะคะ เฟอรัสกลูโคเนตนะคะเฟอรัสเปปโทเนตแล้วก็เฟอรัสซิเตตเฟอรัส ฟูเมเรตนะคะเป็นธาตุเหล็กที่เป็นอินทรีย์นะคะจะไม่ทำลายวิตามิน E นะคะหมายความว่าสิ่งที่ได้จากธรรมชาติจะไม่ทำลายวิตามิน E แต่ถ้าเป็นธาตุเหล็กที่เป็นอนินทรีย์นะคะจะทำลายวิตามิน E เร็วมากนะคะดังนั้นจึงต้องทานห่างกันนะคะประมาณก่อนหรือหลังที่ทานห่างกันประมาณแปดชั่วโมงหากดื่มน้ำที่มีคลอรีนอ่าอันนี้ต้อง ต้องแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าปัจจุบันน้ำดื่มในชุมชนเนี่ยมักจะมีการใส่คลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคลงไปนะคะ ร่างกายเราจึงต้องการวิตามินอีเพิ่มขึ้นกว่าปกตินะคะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตร หรือรับประทานยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเสริมร่างกายเนี่ยนะคะ ต้องการวิตามินเพิ่มมากกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะหญิงที่เข้าสู่วัยทองนะคะ ควรรับประทานวิตามินอีให้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าหากอายุน้อยกว่า สี่สิบ ก็รับประทานประมาณ สี่ร้อย ยูนิตต่อวัน แต่หากมีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรรับประทานประมาณ แปดร้อย ยูนิตต่อวัน มันเบิ้ลไปเลยนะคะ อีกเท่าหนึ่ง ถ้าเป็นแบบเมล็ดแห้งนะคะ ก็คือละลายน้ำได้เนี่ยก็จะดีมากนะคะ ในกลุ่มของผู้สูงวัยหรือจะเข้าวัยทองนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ ประโยชน์ของวิตามินอีเยอะแยะ น่ารู้ น่าสนใจนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องเรียนรู้ว่าวิตามินอีเนี่ยไม่ถูกกับธาตุเหล็กที่เป็นอนินทรีย์นะคะ แต่ถ้าเป็นธาตุเหล็กจากธรรมชาติจากอาหารเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่สามารถทำลายกันได้ แต่ที่สำคัญนะคะ วิตามินอี วิตามินซี วิตามิน เอ นะคะ วิตามิน พี กลุ่มนี้นะคะช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกายโดยรวมอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ทุกท่านจะเลือกนำมาประกอบอาหารแล้วก็บริโภค เพื่อทำให้สุขภาพแข็งแรง นวัตกรรมอาหารเป็นยาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในปัจจุบันนี้ แล้วก็วงการแพทย์เนี่ยเริ่มหันมาผลิตอาหารเสริมออกมาจำหน่ายในรูปแบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้เราเข้าใจเราจะได้บริโภคอาหารเสริมอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ไม่สูญเสียเงินไปกับการบริโภคอาหารเสริมนะคะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าอันไหนเหมาะสมหรือเสริมฤทธิ์กันนะคะ เราก็จะผิดพลาดได้นะคะ ในการบริโภคอาหารเสริมหลากหลายนั่นเองนะคะ ถ้าเสียเงินไปแล้วก็อยากให้ท่านเสียเงินอย่างมีคุณค่ามากที่สุด จุดประสงค์ของการส่งเสริมความรู้ในวิดีโอก็เพื่อให้ทุกท่าน เป็นบุคคลที่มีความรู้รู้รอบนะคะ แล้วก็รู้เพื่อปกป้องตนเองและคนที่ท่านรักนะคะ ก็ฝากติดตามหมอปอนะคะ ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ที่ Hug Health and Herb ที่ ไลน์ แอดนะคะ ก็ คิว อาร์ Code ตัวนี้สแกนได้เลยนะคะ เอ่อเป็นภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะคะ จังหวัดชุมพรที่อยู่ที่วัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรภายใต้การดูแลของพระอาจารย์มหาขวัญชัยนาคยุทธเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์นะคะ ซึ่งหมอปอก็เป็นลูกศิษย์ของท่านในฐานะสาขาที่ สิบสาม นะคะ ก็เรามีหน้าที่ส่งเสริมให้ทุกท่านได้รู้จักสมุนไพรแล้วก็รู้จักการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ถ้าเนื้อหามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ว่าจุดประสงค์ของผู้ทำเนี่ยก็คือทำเพื่อให้ทุกท่านได้รู้นะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกท่านมีความมั่นใจในการดูแลสุขภาพท่านและคนที่ท่านรักมากขึ้นค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าคิดว่า คลิปวิดีโอนี้ใช่กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าดีฝากแชร์แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นๆได้ทราบเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ เพื่อให้กำลังใจกับหมอปอด้วยนะคะ วันนี้หมอปอก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่านะคะ ติดตามแล้วก็ดูแลกันและกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ